นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบแนวทางการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น นอกเหนือจากการเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพและการผลิตสุรา มุ่งเน้นอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพ โดยกำหนดให้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นหน่วยงานหลักจัดทำมาตรฐานทางเทคนิค พัฒนาบุคลากรให้สามารถตรวจประเมินตามมาตรฐานของการผลิตเอทานอลได้ จัดทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้ผลิตและผู้ใช้เอทานอล เพื่อเป็นกลไกในการจัดซื้อและจัดหาเอทานอลล่วงหน้า ให้เพียงพอต่อความต้องการ กำหนดปริมาณการนำเข้าเอทานอล พัฒนาศักยภาพเกษตรกรและผู้ผลิตเอทานอลในประเทศ ให้สามารถผลิตเอทานอลที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ออกกฎหมายและแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG โมเดล ดังนั้น แนวทางดังกล่าวจะเป็นการส่งเสริมการปรับตัวและพัฒนาอุตสาหกรรมเอทานอลให้เกิดความยั่งยืน
การใช้เทคโนโลยีเพื่อนำเอาเอทานอลมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเมล็ดพลาสติกช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ในปริมาณมากจะช่วยส่งเสริมให้มีการใช้เอทานอลอย่างต่อเนื่องในอนาคตจึงเป็นโอกาสที่เหมาะสมในการที่จะสนับสนุนการลงทุนส่งเสริมการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพก็จะมีแนวทางดังนี้นะครับคือการจัดทำมาตรการการผลิตเอทานอลเพื่อให้การอนุญาตนำเอทานอลแปลงสภาพหรือบริสุทธิ์ไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ
ขณะที่กรมสรรพสามิตขานรับนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพ รองรับการขยายตัวตามเทรนด์โลกในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ อธิบดีกรมสรรพสามิตกล่าวว่า กรมสรรพสามิตและกรมศุลกากร พร้อมดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลัง โดยจะสนับสนุนให้นำเอทานอลไปผลิตพลาสติกชีวภาพได้ โดยกำหนดให้ผู้ใช้เอทานอลจะต้องใช้เอทานอลที่ผลิตในประเทศก่อนเป็นลำดับแรกโดยคาดว่าในเบื้องต้นจะมีความต้องการใช้เอทานอลประมาณ 450 ล้านลิตรต่อปี ซึ่งแนวทางการส่งเสริมเอทานอลชีวภาพในครั้งนี้ จะเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรและผู้ผลิตเอทานอลในการลงทุน เพื่อพัฒนาคุณภาพของเอทานอลในประเทศไทย รวมถึงเป็นการเพิ่มตลาดใหม่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านการใช้เอทานอลในภาคการขนส่ง จากนโยบายการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน